โอ้โหเฮ้ยมึงเบาๆเว้ย เดี๋ยวก็ต้อง restart อีกมึงเบาๆไอ้ชิบหายตั้งแต่เช้ายันมืดเดี๋ยวพอขี่รุ่นแรกปิดกันชิบหายไววอด เยอะ แต่จับปูใส่กระด้งมันแท้ๆว่าแจกหมื่นห้าโอ้โหฟ้องประสาทร้อนขึ้นนำตามด้วยบีมครับฟ้องกับบีมครับที่สามปลายนักเรียนที่สี่พิชชอบพยอมเอาละวะ รุ่นนี้นักแข่งไม่ต้องตกใจนะลงทะเบียนเก็บคะแนนไว้นักแข่งคนไหนที่ไม่ได้เก็บคะแนนเราลันข้ามให้ ก็จะได้แค่รางวัลในสนามไปก็เท่านั้นเอง โอ้โห กูคันนั้นโช้คหลังไม่ดีกูนึกว่านอนซะแล้วชิบหายไอ้มิกกูก็หลบไปได้ด้วยไอ้ชุดช่อง น่าจะแข่งแม่งสักแปดรอบเนาะ ไปแล้วฟ้องเป็นประสาทหลอนครับเกมจบแบบนี้เจ้าบีมสุขุมวิทรับแชมป์ถ้าเครื่องไม่ดับครับโอ้ทำได้ดีทำได้เด็กครับ เอาละสนุกสนานกันละไปดูกันใครจะได้ใส่สูตรเจ็ดคนรับรางวัลกันในการรับแชมป์มันมันอย่างนี้เองปีหน้าแจกแม่มสิบถ้วย <laughs> ของแฟนประสาทหลอนขึ้นนำเลยอ้าวไอ้บีมหายไอ้บีมหายยังไงเออมาแล้วเออมาแล้วโอ้โหล่อมาเต็มที่ โอ้เช็คทันไหมวะน่าระวังด้วยเอ๊ะเนี่ยเขาเรียกว่าต่ำกว่าคันหน้ายกกำลังสองปีหน้าจัดให้เสียวกว่านี้อีก สวัสดีครับ โอ้ไม่น่าเชื่อสี่สิบกว่ารุ่นเสร็จสี่โมงกว่าเพิ่มรอบมันก็ไปช่างรุดเพิ่มเข้าไปอีกอีรุ่นนี้ก็เพิ่มไปอีกเอาที่ผายที่แข่งที่เพิ่มยังไงวะเนี่ย เฮ้ยบ้าไปแล้วบ้างเนี่ย